14 แก้วมีเงิน 890 บาท ก้อยมีเงินเป็น 3 เท่าของแก้ว หน่อยมีเงินเป็นครึ่งหนึ่งของก้อย จงหาว่าแก้ว ก้อยและหน่อยมีเงินรวมกันเป็นกี่บาท นี่เขาบอกว่าแก้ว 890 บาท ก็แก้วมีอยู่ 890 นะ แก้วก็ 890 บาท ต่อไปก็ก้อยมีเงินเป็น 3 เท่าของแก้ว ก็ก้อยเป็น 3 เท่าของแก้วก็คือ 3 ก็คูณด้วย 890 ก็ต้องได้เท่ากับ 3 คูณ 0 ได้ 0 3 9 17 17 ทด 2 3 8 24 ก็เป็น 26 นะ ส่วนหน่อยมีเงินเป็นครึ่งหนึ่งของก้อย ครึ่งหนึ่งก็จะ1ส่วน2คูณด้วย 2670 ก็ต้องเท่ากับ ก็อันนี้ก็ได้ 13 นี่ก็ 35 นะ ก็หน่อยก็มีเท่านี้ เพราะนั้นรวมกันเป็นเงินเท่าไหร่ก็จับบวกกันหมด อันนี้ก็ 2670 ก็ 1335 นี่เป็น 5 0ทด 1 0ทด 1 3 เป็น 4 ก็บวกด้วย 890 ก็ต้องเป็น 4895 ก็ตอบ 4895